ตัวนี้จะเรียกว่ามีดสไลด์แบบเส้นนะคะ ตัวใบกว้าง7 เซนติเมตรเวลาเราวัดความกว้างของตัวใบก็จะวัดแบบนี้นะคะ มีดสไลด์แบบเส้นมันจะมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาเนาะไซส์นี้จะเป็นไซส์เริ่มต้นนะคะ เป็นไซส์เล็กสุดของมีดสไลด์แบบเส้น ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์มะละกอนะคะ ขนาดของเส้นอยู่ที่3คูณ3มิลสำหรับมีดเส้นมันจะไม่สามารถปรับหนาบางได้ แต่ลูกค้าสามารถสั่งทำขนาดเส้นได้เล็กสุดเลยคือ2คูณ2มิล มีดเส้นจะมีด้วยกันอยู่2ส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นใบสแตนเลสตรงนี้ กับส่วนที่เป็นซี่ฟันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใช้ไปนานๆเกิดคมมันทื่อหรือหมดคมไปสามารถถอดลับคมใหม่ได้ ส่วนไอ้ตัวซี่ฟันตรงนี้นะคะ ที่เป็นซี่ๆตรงนี้เนาะ ถ้ามันหักหรือเกิดบิ่นไป สามารถส่งกลับมาให้ที่ร้านนะคะ ใส่ซี่ฟันใหม่ได้นะคะ งานของเราจะทำจากงานไม้สักทั้งอันเลย เป็นงานไม้สักเนื้อแห้งนะคะ น้ำหนักเบาใช้งานทนนานนะคะ แข็งแรงเนาะ สามารถล้างน้ำทำความสะอาดได้ไม้ไม่บิดเบี้ยวเสียรูปไม่มีกลิ่นเหม็น ส่วนตัวใบนะคะ จะทำจากงานสแตนเลสแท้รับประกันความคมไม่เป็นสนิมถอดลับคมใหม่ได้นะคะ สินค้าก็จะจัดส่งจากสุโขทัยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยทำเองขายเองค่ะ